เจ้าบ่าวเทงานแต่งเปิดใจเกือบพลาดจำนองที่ไม่ขอใช้ชีวิตคู่ ถูกฟ้องยอมติดคุกงงมาเร็วเคมเร็ว เจ้าบ่าวเทงานแต่งเปิดใจเกือบพลาดจำนองที่นาลั่นไม่ขอใช้ชีวิตคู่ถ้าถูกฟ้องยอมติดคุกงงมาเร็วเคมเร็วชาวบ้านยังตกใจมาไม้ไหนกันแน่จากกรณีนางสาวมดอายุ 33 ปีชาวจังหวัดอุดรร้องถูกพ่อแม่ฝ่ายชาย และหนุ่มอายุ 33 ปีว่าที่สามีกำลังจะมีงานแต่งต้นปีหน้าเทงานมั่นไม่ยอมจ่ายค่ามัดจำ 10,000 บาทในพิธีมั่น แม้พ่อและแม่ฝ่ายชายจะขอผูกแขนเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทมัดจำไว้ก่อนแต่ทางฝ่ายหญิงไม่ยอม จนตกลงกันไม่ได้ต่อมานายสุทินอายุ 57 ปีพ่อฝ่ายชายออกมาเคลียร์ปัญหาจึงได้มาตกลงกันแต่ปรากฏว่านายสุทินเดือดที่เห็นว่าลูกสะใภ้จะมาเรียกค่าเสียหายจนเลือดขึ้นหน้าทุบโต๊ะด่า เดือดลูกสะใภ้ต่างๆนานาล่าสุดวันที่ 12 ตุลา 65 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนายสินชัยหรือหนุ่มอายุ 33 ปีว่าที่เจ้าบ่าวพร้อมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนรู้จักกับมดได้แค่ 8 วันแต่ยอมรับเรามีอะไรกันลึกซึ้ง ในช่วงเวลาที่คบกันแค่นั้น ตนดูแล้วมันไม่ใช่คู่ครองชีวิตตน เขาบีบคั้นหัวใจเกินไปเคยตบเคยตีเห็นโฉนดที่นาวางไว้บนหัวบังคับให้เอาไปจำนอง 20,000 อ้างว่าจะเอาเงินมาลงทุนค้าขายตนเกือบพลาดไปแล้วโชคดีที่บัตรประชาชนหมดอายุซะก่อน ตนไม่ชอบผู้หญิงมาบังคับแบบนี้ดูแล้วมันไม่ใช่ผู้หญิงที่จะมาเป็นแม่ศรีเรือนยอมรับเคยมีภรรยามาก่อนเมื่อหลายสิบปีแต่ได้เลิกลากันไปแล้ว เขาหนีไปมีสามีชาวต่างชาติจากนั้นตนก็ได้บวชสึกออกมายอมรับเรื่องหัวใจก็เหงาบ้าง อยากจะมีคนรู้ใจแต่ไม่ใช่แบบนี้หลังจากบวชก็มาอยู่ช่วยพ่อแม่ค้าขายที่บ้านและทำไร่ทำนาขับรถไถรับจ้างและซ่อมรถเป็นอาชีพที่พ่อ มาทำมาก็หวังจะมีชีวิตคู่แต่ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เขามาเร็วเค็มเร็วขณะที่ชาวบ้านยังบอกเห็นข่าวก็ตกใจก็คิดว่าเขามาแผนไหนกันแน่ เท่าที่รู้เขามีสามีหลายคนแล้ว หลังจากพูดคุยวันนี้ตอนที่วิดีโอคอลคุยในรายการโหนกระแสรู้สึกไม่สบายใจโดยนางสาวมดยังยืนยันเดินหน้าเรียกค่าเสียหายผมขอบอกว่าเราจบกันแล้วอย่าเอาพ่อแม่ผมไปเกี่ยวข้องที่ผมหนีเพราะผมทนไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้และขอจะไม่ขอไปต่อ หัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่ขอใช้ชีวิตคู่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แน่นอนและจะไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นหากฟ้องผมขอติดคุก และอย่ามายุ่งกับผมอีกผมขอใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่นายสินชัยกล่าว ขณะที่นางสุนันทาแม่ของนายสินชัยกล่าวว่าหลังจากดูรายการโหนกระแสเขาบอกได้เงินแม่คงไม่ให้เพราะที่ผ่านมาก็ขอดีๆแล้วว่าขอเวลาตั้งตัวหน่อยถ้าลูกชายรักใครไม่ใช่ปัญหาแต่ดูแล้วเขาเร่งจะเอาเหมือนร้อนเงินใจจริงหากเขาดีจริง อยากให้หมั่นสร้างหมั่นทำที่ตรงนี้พ่อและแม่จะยกให้อยู่แล้วตั้งใจเอาไว้แล้วว่าหากนางสาวมดดูแล้วเป็นสะใภ้ที่ใช่พ่อกับแม่ก็จะออกไปที่นายกที่ดินที่บ้านตรงนี้ให้เขาไปเลยหากลูกสะใภ้ดีจริงตนเองพร้อมเปิดใจรับเพราะก็รู้อยากให้ลูกชายมีครอบครัวแต่ดูแล้วมันไม่ใช่มาเร็วเคมเร็วเกินไปและ อยากฝากถึงมดว่าหากทำตัวดีๆแม่ก็พร้อมจะรับไว้เป็นลูกสะใภ้นี่ออกรายเร็วเหลือเกินและก็อย่าไปทำกับคนอื่นอีกอายุเยอะแล้วลูกก็หลายคนตั้งใจหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ซะส่วนเรื่องจะเรียกค่าเสียหายหัวเด็ดตีนขาดแม่ยืนยันว่าไม่ให้แน่นอนนะครับก็จากรายการโหนกระแสที่หลายๆคนก็ได้ดูไปแล้วนะครับซึ่งมันก็มีข้อนะครับข้อพิรุธอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มันผิดสังเกตอันนี้สำหรับผมนะอันนี้มุมมองของผมว่ามันมีข้อพิรุธอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้ก็ลองดูเอาละกันครับว่าสุดท้ายแล้วมายังไงนะครับแค่8วันแล้วบังคับจะให้แต่งงาน แล้วเรียกเงินและอยู่ในรายการโหนกระแสก็เหมือนกับว่าจะต้องการเรียกของค่าเสียหายอย่างเดียวซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้สรุปแล้วถ้าเกิดมีการฟ้องศาลกันจริงศาลจะยอมให้จ่ายค่าเสียหายหรือจริงๆแล้วคือการสมยอมทั้งสองฝ่ายหรือมีเบื้องหลังอะไรกันแน่ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ